สวัสดีครับ ผมนายภูวเมศนะฮะ sec หนึ่งเลขที่สองคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดอธิบายเกี่ยวกับเบสไฟฟ้านะครับ ว่ามันมีที่มาที่ไปและวิวัฒนาการยังไงนะฮะ ในโลกของเรา เท้าความก่อนนะฮะ ในในยุคก่อนที่จะมีเบสไฟฟ้าเนี่ย เขาก็จะใช้เป็นดับเบิลเบสนะฮะ ซึ่งตัวมันจะใหญ่มาก ข้อเสียของมันก็คือจะเคลื่อนที่ลำบากนะฮะ กินพื้นที่แล้วก็เวลาคอนเสิร์ตที่มันใหญ่จริงๆอ่ะ เสียงของดับเบิลเบสมันดังไม่พอนะครับ เพราะดับเบิลเบสมันเป็นเครื่องอะคูสติกนะฮะ ทีนี้ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า Leo Fender นะฮะ หรือก็คือลุงคนนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือ Leo Fender นะฮะ เขาเป็นคนคิดค้นที่จะผลิตเบสไฟฟ้าเป็นคนแรกของโลกนี้เลยนะฮะ ซึ่งเบสไฟฟ้าตัวแรกของโลก เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่เลย ครับผม ซึ่งข้อดีของการวิวัฒนาการเบสให้มันเป็นแบบนี้นะฮะ หรือประโยชน์ของเบสไฟฟ้านั่นแหละ มันก็จะได้เรื่องขนาดที่เล็กลง การเล่นที่ง่ายขึ้น คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะฮะ รวมถึงการขยายเสียงที่แบบออกลำโพงไว้ให้คนที่แบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะฮะ เมื่อคอนเสิร์ตใหญ่ขึ้นเขาก็จะใช้เบสไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ ต่อมาในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะฮะ เบสไฟฟ้าก็ได้ถูกพัฒนาให้มีสองปิกอัพนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ รูปทรงของเบสไฟฟ้า ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะสังเกตว่ามันมีสองปิกอัพนะครับ เป็นอย่างนี้เลย มีสองปิกอัพเพื่ออะไร เพื่อขยายย่านเสียงนะครับ เพราะว่าเบสที่เบสในใน generation แรกอะฮะเขาเขามีแค่ปิกอัพเดียว ทีนี้ในการอัดเพลงหรือว่าในการ record นะครับ ย่านเสียงนั้นอะมัน มันไปรบกวนกับย่านเสียงของเครื่องดนตรีเครื่องอื่นนะฮะ เขาเลยแก้ปัญหาด้วยการเอาปิกอัพอีกตัว มาเพิ่ม เพื่อให้เสียงมันกลมกล่อมขึ้นนะฮะ ถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เบสไฟฟ้า ก็จะเริ่มผลิตเป็นแบบเป็นคอขาวแล้วนะฮะ เป็นเบสคอขาว ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ เห็นไหมครับว่าคอของเขาเนี่ยจะเป็นไม้ที่เป็น ไม้เนื้อที่ไม่ใช่เนื้อเข้มนะฮะ เป็นเนื้อสีอ่อน อย่างนี้เขาจะเรียกว่าเบสคอขาวนะครับ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนชนิดของไม้ให้เป็นไม้เนื้อสีเนื้อสีอ่อนนะครับ เพราะว่าเขาต้องการย่านเสียงที่ใสขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อใช้ในการโซโล่ หรือใช้ในการสแลปนะครับ เพราะในยุคนั้นเทคนิคเบสต่างๆก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูถึงความแตกต่างระหว่างเบสคอขาวกับเบสคอดำนะครับ เบสคอดำก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ เห็นไหมว่าคอของเขาเนี่ยจะเป็นไม้เนื้อเข้มนะฮะ คอที่เป็นไม้เนื้อเข้มหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าคอดำเนี่ยครับ คุณภาพเสียงของมันก็จะหนักแน่นนะครับ แล้วก็คุมกลมกลืนไปกับวงได้ดีนะฮะ ทีนี้เรามาดูเบสที่เป็นคอขาวกันบ้างนะฮะ นี่นะฮะ จะสังเกตว่าคอของเขาเนี่ยจะเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วนะฮะ ที่เป็นสีอ่อน อย่างนี้เขาจะเรียกว่าเบสคอขาวนะครับ การที่เปลี่ยนชนิดของไม้ไปใช้ไม้ สีอ่อนในการทำคอเบสนะครับ หรือการทำเบสคอขาวขึ้นมาครับ ประโยชน์ของมันก็ ทำให้ได้ sound ที่หลากหลายขึ้นนะครับ ทำให้เสียงเบสคมชัดนะครับ แล้วก็มีเสียงย่านกลางถึงย่านแหลมที่ดีนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใหม่มาก ในในในสำหรับมือเบสยุคนั้นนะฮะ ถัดมากันที่ยุคหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่เบสไฟฟ้าเนี่ยมีรูปทรงที่หลากหลายมากเลยครับ รวมถึงแนวเพลง รวมถึงลายเบสต่างๆนะครับ เพลงเบสเด่นๆส่วนมากก็จะอยู่ในยุคนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ รูป รูปทรงของเบสเขาก็จะเป็นแนวๆนี้ นี่เลย รูปทรงก็ค่อนข้างจะแปลกใหม่แล้วก็จะดูเท่ขึ้นนะครับในยุคนี้ รวมถึงสไตล์การเล่นต่างๆ การโชว์ <coughs> พอแต่ในยุค แปดสิบ เนี่ย มันก็จะมีการเล่นเบสอีก อีกแขนงหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเรียกกันว่าการ การใช้ ซินธิไซเซอร์ นะครับ มา มาใช้ในการผลิตเสียงเบสนั้น ซึ่งจะทำให้ sound เสียงเบสนั้นเป็นมีความเป็นโน้ต และมีความเป็นคีย์บอร์ด เป็นเครื่องลิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งจะทำให้เสียงมีความแปลกใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนมากเสียงเบสแนวๆนี้จะอยู่ในเพลงแบบแนวดิสโก้ หรือแนวแดนซ์อะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดมากันที่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่ายุค เก้าสิบ นะครับ เป็นยุคที่ดนตรีนี่เริ่มมีความหนักแน่นขึ้นมาครับ เป็นยุคที่วง วงล็อกนี่ค่อนข้างฮิต หลายๆประเทศก็จะวงล็อกต่างๆก็จะขึ้นกันในยุคนี้แหละครับ ของเบสและ frontman ก็จะเป็นแนวๆนี้ครับ เก้าสิบ แท้ๆเลย ค่อนข้างหนักแน่นนะครับ ทางด้าน sound และก็การสร้างลายเบส <coughs> ถัดมากันที่ยุค สองพัน นะครับ จนถึงยุคปัจจุบัน เป็นยุคที่เบสไฟฟ้านะครับ มีรูปทรงรูปร่างที่มีความหลากหลายมาก มีการเลือกใช้ไม้ที่หลากหลายมากเลยนะครับ รวมถึงลายเบสต่างๆก็แปลกใหม่ขึ้นนะครับ และในยุคปัจจุบันก็จะมีเพลงเพลงเป็นเป็นแนวเพลงหนึ่งนะครับ ที่จะใช้เสียงเบสในที่เขาจะผลิตผลิตผลิตลายเบสนั้นด้วยการเขียนนะครับ ไม่ได้เล่นเอง ก็คือเพลงแนวแนวฮิปฮอปนะครับ แนวแรป เพลงในแนวนี้เขาก็จะเขียนเบสด้วยโปรแกรมนะครับ เขียน เพื่อใช้ในการสร้าง beat หรือสร้างอะไรต่างๆนี้นะครับ เป็นสร้าง sound ที่แปลกใหม่มาก ที่ทำเพลงโดยที่ทำเพลงในคอมพิวเตอร์นะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมนายภูวเมศฐ์ ธนเสถียรยิ่งยง เซกหนึ่ง เลขที่สอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ